สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้คุณกำลังผมลีนะคุณก็กำลังกับ channel Leo Shocks และคุณก็มาอยู่กับเกม PB นะครับก็เป็น part แรกนะครับเอ้ยไม่ใช่ part แรกผมเคยลงไปแล้ว part นึงแต่ว่า มันจะว่าชื่อของไฟล์มันจะเสีย ผมเลยถือว่า คลิปนั้นไม่นับไปโอเคนะ กูรู้เดี๋ยวมึงมาใช่เปล่า อุ้ยสัตว์ กูกากวันนี้เรื่องบอกว่าผมจะมาโชว์กาก ผมโคตรกากเลยบอกตรง ว่ากากขนาดไหนแต่คุณก็ดู ขนาดนี้คือ ใช้แต่ช็อตกันอย่างนี้ก็ เซ็งสิครับ เอามาดิ รู้นะมันอยู่ฐานต้นตรงนี้ ไม่รู้แล้วอยู่ไหน แบบนี้ใช่ไหมอ้าว ยิงแล้วว้าว ไม่ใช่ก็เลยตัวเธอ กูยาวยาวยาว ปัง วัว ตาย เดี๋ยวโดนปังสวัสดีครับ อ้าว เดี๋ยวขอสร้างสมาธิ เขา friendly ครับ แต่ friendly ไปไหนวะ friendly เหรอเดี๋ยวโดน friendly เอา friendly เอา friendly อ่ะ เอาดอก วุดเพื่อนเขาได้ด้วยเอา มาคอยดู สู้ด้วย ปืนลูกซองแบบกากๆเลยมาดิ มาดิ สู้ด้วยลูกซองแรกอ่ะเอาดิ เจะไฟเข้ามา เฮ้ยแม่งเดินเลยลืมไป มันเป็นร่างผีอยู่ ไหนแล้วไปไหนแล้วอยู่นี่เหรออยู่นี่เว้ย มึงยังเล่นอยู่มาแล้วมึงอยู่ไหน โดนมึงโดนโดนแล้วเหรอบัง กูสอกกันอะไรอย่างนี้บัง กูได้ฆ่าแล้วกูได้ฆ่าแล้ว โอ้โหกูว่าทำไม ทีมกูรู้สึกเหมือนลุมๆกูรู้แหละ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อุ้ยอย่าเพิ่งยัด โอ้ my god นี่ด่านฟรีสไตล์เมื่อไหร่มึงไม่ได้แดกหรอก แต่ว่าไอ้อะไรก็ได้อุ้ยอย่ามาจากฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้เหรอโดนแล้ว มาเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ The friendly don't hurt me อุ้ยใครฟ้าใครฟ้า มึงบุกเลย กูสามารถทายได้ว่ามึงเป็นหญิงดุ้นโอ้โห พูดผิดนะสาวดุน มาดิ ใครจะไฟก็เข้ามา ไม่ดูเลยกูกากขนาดไหนเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้ ให้มันรู้บ้างว่าไผ่เป็นไหมไผ่เป็นไหม ดูคิดได้แล้วนะ มึงคิดได้บ้างแล้วนะ อ้าวสวัสดีครับเมื่อกี้เห็นนะตายแล้วเหรอ โอ้ยเดี๋ยวมันลงทางนี้ใช่ไหมโอ้ โห กูไม่ทันขาดคำมันออกมาแล้ว ไรวะ มาดินั่นนั่นนั่น เห็นเป้าหมายมาแต่ไกลเลย <laughs> กูได้ครับสวัสดีครับผมใช้รุ่นแรก เออ ไม่มึงเล่นกันอย่างนี้มึงไม่สงสารคนเล่นไม่เป็นบ้างเลยอ่ะ คนมึงเริ่มเล่นเพิ่งยศ4 ขีดเนี้ย3 ขีดเนี้ยคิดบ้างดิคิดบ้างดิ สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โห เป็นเลยกู มาเดี๋ยวเขาหน้า เดี๋ยวในแบบต่อไปคุณได้มันกันแน่นอนครับ อยู่นั่นเหรออยู่นั่นเหรอฮะอยู่นั่นอยู่นั่นเหรอเอาไม่ได้ฆ่าเลยกู <laughs> ตอนน้องอุ้ยอุ้ยอะไรอีกอะไรอีกแล้วปั๊บ อุ้ยตกใจตกใจ บังโอ้ คุณผู้ชมครับยังจำได้ไหมครับที่ว่า เราไปซุ่มกันประมาณตรงนั้นนะครับ แล้วมันจะขึ้นมาตรง แล้วมันจะเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมที่ผมบอกว่า โดนอีกแล้ว ผมก็เลยจะมาจากตรงไหนวะจากฝั่งนี้นะผมจะไปซุ่มฝั่งนู้นแทนเพราะว่า ถ้ามันมาฝั่งนู้นเราจะไปอยู่ฝั่งนู้นไงมันจะไม่เห็นเรามันก็โดนเปี้ยงไปดอกหนึ่งตับ ให้กูกินตับเลยตับโอ้โห อะไรอัดหนังวะ หลังแอนเลย ไม่ธรรมดาเนี่ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา รู้สึกมันชอบมาฝั่งนี้กันมา กูซุ่มให้เลยฝั่งนี้กูชอบ มาดิมาเดี๋ยวมึงก็มากูรู้ไอ้สัส อุ้ยช่วงนั้นแม่งเยอะเยอะตั้ง โอ้กูจำแบบว่า กระโดดอยู่ไว้อยู่ด้วยออกอยู่ด้วยนะอยู่ด้วยเหรอ อยู่ทำไมมาทำไมไหนเอาบ้านนะนวล ต่อยตัวแล้ว อ๋อ เราจะอยู่อย่างนี้เพราะเดี๋ยวมันจะออกมาทางนั้นนะเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันออกมาทางนี้เปล่า เฮ้ย ทางนี้นี่เสียงมาแล้วนั่นไงเป็นไงอ่ะแผนดีป่ะครับแผนดีบอกแล้วแผนดีแผนดีดีใจดีใจนี่ดูว่าคาในสี่คนเย็น เฮ้ยขี้ดีใจเย่เย่เย่ไป ตรงนั้นหนึ่งตัว อู้อย่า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 นะอย่านะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งได้เปล่าอย่าเพิ่งได้เปล่าขอร้องเลยขอร้องเลย เฮ้ยนั่นนั่นมีหนึ่งนัดมีหนึ่งนัดโอ้ โห นี่ช็อตกันมึงทำจากอะไรว่ายิงทีเดียวแม่งปลิวเป็น10 เมตรไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย รู้สึกกูชักฟินกับมึงละ ไปไฟแล้วโอ้ มึงเดี๋ยวมึงเจอกูแล้วมึงเจอกูไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงจะกระโดดลงมาตรงนั้นใช่ไหมล่ะกูรู้แผนมึงแล้วโอ้โอ้ อะไรมึงไม่กระโดดลงมาแล้ว เห็นตอนนั้นมึงชอบกระโดดทีวีอย่างงี้มึงไม่กระโดดนะมึงเอ้ย มึง อย่าคิดว่ามึงจะรอดมึงเจอปืนเทพกูแน่ จะในเทพที่สุดของกู 8-0เอาดิมึงลงมาดิกูรู้มึงเดี๋ยวมึงลงมาใช่เปล่า บอกให้กูชื่นใจแล้ว ใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ลงมาแล้วช่วยทำในสิ่งที่คนอื่นเขาขอด้วยเป็นแบบนี้ฮะ สิ่งที่คนอื่นเขาขอดูบ้างดิคนอื่นต้องการอะไรอะฮะ เดี๋ยวมึงออกมากูรู้ดิสัตว์เดี๋ยวมึงออกมามึงออกมามึงเจอกูแน่ข้างหลังมันมีนะ หลัง ดูวิธีครับ สวัสดีครับผมนายสันดอนกินกระท้อนนอนดึก เขาได้ไงวะกูยังงงกับตัวเองอยู่ โอ้เลือดเหลือ37เอง นี่ยังสู้ได้เว้ย เรายังมีเลข10ครับยังอยู่ในหลัก10ในเราไม่กลัวแล้ว ให้หลักหน่อยสิน่ากลัว เฮ้ยอยู่ไหนวันดีวันดีหัว เฮ้ย เราจะยอมได้ยังไงครับ ตอนนี้ก็ทีมกูเต็มทีมมันน้อยกว่า เอาเอ้ย โอ้เชื่อทีมมึง ชนะกูเป็นไปได้ไงวะกูอยู่นี่หลังกูอยู่นี่มึงดูบ้างดิเวลามึงยิงคนอ่ะมึงยิงคนดูไหมนะฮะ มึงดูในฝั่งนี้มึงไม่ดูฝั่งนี้บ้างเหรอเอ้ยควายเอ้ย เดี๋ยวมึงคอยดูเดี๋ยวมึงล่างผีใส่กูกูไม่เข้ามาไอ้ควายหรอกครับ นี่ครับเทคนิคการเล่นนะครับคือ อย่าไปเข้าตอนนี้มันล่างผีนะครับ เอาแล้วครับหลังเข้าหลังเข้า หลังเข้า หลังเข้าโอ้โห
Double kill.
เป็นไงอ่ะกูรู้เดี๋ยวมึงร่างผีใส่แน่นอนกูเลยมาหลบซ่อนกูก่อนเป็นไงแล้วกูฉลาดใช่ไหมล่ะ นะครับผมฉลาดใช่ไหมครับ ลงมารู้เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยไม่ เฮ้ยนั่นมันเอานั่นมัน นั่นมันมีอยู่มั้ยโดนเก็บไว้เหรอ กูรู้เดี๋ยวพวกมึงตัวมึงต้องอยู่ข้างบน ไม่ด้านซ้ายก็ด้านขวาแล้วเอาเหี้ย
Red team win.
Red team win เย้ตบมือ เอ้ามีทีมกัน โอ้ไม่เฮียเจอใหม่คราวหน้าเอ้ยไม่เอาไม่เอาสัก20 นาทีดีกว่า10 นาทีรู้สึกจะน้อยไปเปล่า เลดล็อกเลยว่าเลดล็อกมาไม่เอาเอาเลดล็อกชอบเลดล็อกมา เลดี้ให้เลย โอ้ ยังไม่ทันได้ส่งโค้ก เอ้ยทำไมรู้สึก ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผมครับ